ฮะอย่างเธอมันเป็นแค่ผู้หญิง เธอหน้าที่เธอต้องทำงานบ้าน เย็บปักถักร้อย
พี่ไปหนูเดี๋ยวนี้นะ
เย็นวันนั้นเป็นวันที่หนูกลับมาจากโรงเรียนค่ะ
หญิง ได้ข่าวได้ทุนมาใช่ไหม
ค่ะพ่อ
ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
คือหนูจะเก็บไปเรียนต่อค่ะ
เรียนต่อ ฮะเดี๋ยวนี้กล้าเถียงฉันเหรอ ส่งเลยไหม
คือพ่อ
อยู่ไหนหญิง
พ่อมี
อยู่ไหนหยุด อะไรของมันเอาไปเลยกระเป๋ากันนี่ไงหญิงปล่อยแล้วนะหญิง
พ่อเอาคืนมานะ
ปล่อย บอกให้ปล่อยไง นี่อะไรฮะมันลูกอกตัญญู
ในขณะที่หนูไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีคอมเมนต์จากพวกผู้ชายว่า ให้ค้างชื่อบ้าง ให้ถอดเสื้อให้ดูบ้างค่ะ จะซื้อสินค้าให้เลยประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่นะคะ ใครซื้อไปกลิ่นติดทนนานแน่นอนค่ะ ใครซื้อไปนะคะ แฟนรักแฟนหลงแน่นอนค่ะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และมีวันหนึ่งอยู่ในพี่หนูไปตลาดกับเพื่อนๆ
วันนี้ฉันจะกินชานมไข่มุกเจ้าเด็ดในตลาดให้ได้เลย
ก็ว่าแล้วทำไมถึงชวนมา
เอาหน่าเอาหน่าเข้าตลาดกันเถอะ
แม่คะห้องน้ำไปทางไหนคะ
ทางโน้นค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะ ให้เราไปเป็นเพื่อนไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรอะแค่นี้เอง
โอ้โหอ้อมเห็นแบบนี้
โอ้ใช่น้องปลายฝนที่รีวิวสินค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวจริงน่ารักกว่าในไลฟ์อีกนะครับเนี่ย จะรีบไปไหนครับ
พี่ไปหนูเดี๋ยวนี้นะ
ใส่ชุดแบบนี้ก็ตั้งใจมาอ่อยอยู่แล้วนี่มากับพี่ดีกว่านา
พี่อย่ามายุ่งกับหนูช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ในปัจจุบันมีการรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมของผู้หญิงและผู้ชายค่อนข้างมากอยู่นะคะ แต่
เฮ้ยนั่นนวลหรือเปล่า
อืม ใช่ เรานวล
เธอมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคไหน
เปล่าหรอก เรามาสมัครเป็นประธานนักเรียนน่ะ
ฮะแต่เธอเป็นผู้หญิงนะ
แล้วทำไมผู้หญิงจะลงสมัครไม่ได้ล่ะ
ฮะ ผู้หญิงอย่างเธอนั่นเหรอจะมาเป็นผู้นำหน้าที่ผู้หญิงอย่างเธอมันต้องเย็บปักถักร้อยนู่น เธอจะมาเป็นผู้นำผู้ชายได้อย่างไร
มันไม่เกี่ยวกันไหม ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
มันไม่เกี่ยวหรอกนะว่าเธอจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ ใช่ เธออาจจะมีสิทธิ์ในการเป็นประธานนักเรียน แต่ใครอาจจะยอมรับผู้หญิงอ่อนแออย่างเธอ ฮะ
เขาไล่หนูไปเย็บปักถักร้อยบ้าง ทำอาหารบ้าง ว่าหนูเป็นผู้นำไม่ได้ เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง
เขาว่าหนูแต่งตัวมาอ่อย ขอโทษนะพี่ นี่มันปีไหนแล้ว ทุกคนต้องมีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตัวเองปะ ไม่ว่าใครจะแต่งตัวแบบไหนก็ตาม เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนั้นปะพี่
ปรับพฤติกรรม
เปลี่ยนความคิด ยุติความรุนแรง
ต่อผู้หญิงเพื่อให้เราเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง
สนับสนุนโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์